สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นสับปะรดสีค่ะ สับปะรดสีนี้จัดเป็นไม้มงคลและไม้ประดับนะคะ นิยมปลูกไว้ บริเวณบ้านหรือสวน หน้าบ้าน แต่ละสายพันธุ์จะมีลวดลายสีไม่เหมือนกัน ลักษณะใบ จะเป็นใบยาวแล้วก็มีลักษณะแข็งขอบใบจะมีหนามเล็กๆ สำหรับพันธุ์นี้เขาจะมีสีชมพูอยู่บริเวณปลายใบนะคะ แล้วก็มีหนามบริเวณปลายใบด้วย อันนี้ค่ะแม่อิ๋วให้ดูว่าเขากำลังออกดอก ดอกของเขาอ่ะออกเป็นสีฟ้าๆม่วงๆจ้ะ เล็กๆขึ้นมา ออกอยู่ตรงบริเวณกลางของลำต้น บริเวณกลางลำต้นมีลักษณะนูนๆนะคะ แล้วก็มีดอกเล็กๆขึ้นมาอยู่สองดอก มีลักษณะเป็นสีฟ้าอมอมม่วงๆไงคะ สำหรับต้นนี้เขาเริ่มจะแตกหน่อแล้วสามารถแยกออกไปปลูกได้ ปลูกมาตั้งนานเพิ่งเห็นดอกเขานะคะสำหรับสับปะรดสี ยังไม่ค่อยเห็นดอก ต้นนี้ยังไม่มีดอกค่ะ บริเวณของ กลางลำต้นจะมีลักษณะคือมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลา จัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลำต้นน่ะจะถูกก้านใบ โอบล้อมไว้เป็นชั้นๆ ก้านใบเป็นชั้นๆเลยนะคะ แทบจะมองไม่เห็นลำต้นเขาเลย ต้นนี้สามารถแยกแตกหน่อแล้วก็แยกออกไปปลูกได้ค่ะ สำหรับ ไม้ สับปะรดสีนี้จัดเป็นไม้มงคลปลูกไว้ เพื่อให้ ครอบครัวมีความราบรื่น สงบสุข แล้วก็มีความสดชื่นด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังช่วยในเรื่อง ฟอกอากาศด้วยค่ะ เพราะว่า เขาจะคายออกซิเจนออกมานะคะ ทำให้สดชื่น นิยมแดดในช่วงเช้า ชอบแดดในช่วงเช้า เป็น ไม้มงคลที่ปลูกทิ้งทิ้งลืมไปได้เลยในการรดน้ำนะคะ เป็นอาทิตย์ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ จะทนแล้งได้ดีสำหรับสับปะรดสี ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดู สับปะรดสีนะคะ ซึ่งมีลักษณะหลายแบบด้วยกัน ทางบ้านแม่อิ๋วเขาจะมีปลาย ใบเป็นสีชมพู แล้วก็มี หนามออกมาบริเวณปลายใบนะคะ มีดอกให้ชื่นชมอยู่หนึ่งต้น ค่ะและพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ